สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันในช่องของบ้านจันทร์ Glow Skin นะคะ วันนี้ฟิลก็จะมาให้วิธีการที่จะดูแลผิวหน้าที่บ้านให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้น ปัญหาผิวหน้าลดลงได้โดยที่เพียงแค่ใช้สกินแคร์ที่บ้านนะคะฟิลต้องแบ่งออกเป็นสองเคสอย่างนี้นะคะ เอาเคสที่มีปัญหาผิวหน้าก่อนนะคะ ก็คือเคสที่เป็นฝ้าและเคสที่เป็นสิวนะคะ ส่วนริ้วรอยเดี๋ยวฟิลตบท้ายให้เนาะ เพราะปัญหาริ้วรอยเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ายุ่งยากเท่ากับคนที่เป็นฝ้าเป็นสิวนะคะ แต่อันดับแรกเลยนะคะฟิลต้องบอกนะคะว่าองค์ประกอบหลักๆที่ทำให้ผิวหน้าของเราดีขึ้นได้เพียงแค่การทาครีมบำรุงที่บ้านมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆฟิลก็จดมานะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ เนื้อหาเยอะ อันดับแรกเลยก็คือปริมาณที่ทานะคะ ปริมาณที่ทานี่หมายถึงครีมสกินแคร์ที่เราใช้นะคะ บางคนก็จะมีหลายตัวใช่ไหมคะ มีตั้งแต่ ห้า ชิ้นขึ้นไป ห้า ยี่ห้อขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ทีเดียวรวมกันเลยนะคะ ก็อันนี้คือต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเราเลือกเอาแค่ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับปัญหาผิวหน้าของเรา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้หลายตัว ใช้แค่บางตัวที่เขาช่วย fix ก็คือซ่อมแซมปัญหาผิวหน้าของเราให้มันดีขึ้น แต่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ไม่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ อย่างการทาครีมบำรุงนะคะ เราก็นะคะจะมีเป็นอ่าเซรั่มเป็นครีมถูกไหมคะ อย่างคนเป็นฝ้าก็ต้องมีเลยที่เป็นตัว fix แล้วก็เป็นตัวที่ให้ความเติมน้ำความชุ่มชื่น แล้วก็เป็นอ่ะมอยเจอไรเซอร์ที่ให้เกราะป้องกันผิวนะคะ แค่นี้นะคะ อย่างคนเป็นสิวก็ต้องมีเลยคือตัวที่ลดอักเสบสิวนะคะ มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ค่อยขยับมาเป็นปรับผิวกระจ่างใสลดรอยสิวนะคะ ก็นะคะ การทาครีมทาในส่วนของครีมบำรุงนะคะ ก็ให้วัดกันอย่างนี้นะคะ คือถ้าเป็นครีมบำรุงเป็นเซรั่มนะคะ ให้เพียงแค่ปลายนิ้วก็คืออ่าหนึ่งข้อนิ้วประมาณหนึ่งข้อนิ้วค่ะ ปลายนิ้วหนึ่งข้อนิ้วนะคะ ถ้าน้อยกว่านี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเลย หรือถ้ามากกว่านี้อาจจะเป็น overdose นะคะ ในในการ overdose เนี่ยก็คือเราต้องกลับมาแก้ทีหลังนะคะ ให้ทาเป็นอ่าหนึ่งข้อนิ้ว ส่วนกันแดดนะคะ กันแดดเนี่ยทาเป็นสองข้อนิ้วนะคะ สองข้อนิ้วเลย เพราะกันแดดเราต้องใช้เยอะนิดนึง เวลาเราออกแดดออกแรงๆเนี่ยค่ะ เราจะป้องกัน protect นะคะ ไม่ให้สิ่งพวกนี้เข้ามาทำลายเซลล์ผิวเรานะคะ ต้องสองข้อนิ้วนะคะ แล้วก็นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ อ่ะ สิ่งที่ต้องมีก็คือ cleansing เครื่องสำอาง cleansing เครื่องสำอางนะคะ ก็คืออะไร คือการที่เราใช้นะคะ เป็นในการคลีนผิวหน้าก่อนที่จะไปใช้โฟมล้างหน้าหรือสบู่นะคะ สิ่งนี้ต้องมีนะคะ ใครที่ยังไม่ใช้ยังไม่มี ต้องมีนะคะ ไปซื้อเดี๋ยวนี้ เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คลีนสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของเราในระหว่างวันที่เราไปเจอฝุ่นมลภาวะควันต่างๆนะคะ ที่เข้ามารมรูขุมขนเราเนี่ย เขาจะเป็นตัวที่คลีนออก เพียงแค่ใช้สบู่กับโฟมเนี่ยไม่สามารถที่จะคลีนสิ่งสกปรกภายใต้รูขุมขนอันนี้ออกไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ cleansing สำคัญและ cleansing ที่ดีที่สุดนะคะ เป็นชนิดของอ่ะ micellar นะ micellar เขาจะดูดซับเอาสิ่งสกปรกตามรูขุมขนเราออกก่อนนะคะ แล้วให้ใช้สำลีในการเช็ดก็คือ แผ่นหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง บางคนแผ่นหนึ่งแล้วฉีกแบ่งนะคะ อันนั้นไม่ต้องขี้เหนียวเนาะ ก็ใช้แผ่นหนึ่งต่อหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะทำให้การคลีนของเราเนี่ยมันออกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การทาบำรุงผิวนะคะ การที่ใช้ทาบำรุงผิวหลังล้างหน้านะคะ อยากรู้ไหมว่าเวลาที่เราทาครีมบำรุงผิวหลังล้างหน้า เวลาไหนที่ทำให้ครีมซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีที่สุด ก็นะคะ เวลาหลังจากหลังล้างหน้าไม่เกินสามนาที ไม่เกินสามนาทีนะ ให้นะคะ ทาครีมทันที ทาครีมบำรุงทุกตัวที่เราต้องใช้ที่มันช่วยลดปัญหาผิวหน้าเราแล้วมันเห็นผลทาลงไปเลยนะคะ เพราะว่า ระหว่างสามนาทีที่ผิวเรารูขุมขนแล้วมันเปิดอยู่นะคะ ครีมเหล่านี้เซรั่มเหล่านี้นะคะเขาจะสามารถแทรกซึมเข้าสู่เซลล์ผิว แล้วก็ตามรูขุมขนของเราทำให้ ครีมและวิตามินต่างๆเนี่ยลงลึกสู่ชั้นผิวที่ลึกที่สุดได้นะคะทำให้เห็นผลได้ชัดเจนกว่าหลังจากที่จะไปทาหลังสามนาทีพอหลังสามนาทีแล้วก็รูขุมขนเรามันก็จะเริ่มปิดแล้ว ครีมก็จะไม่สามารถนะคะวิตามินผิวต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถซึมซาบเข้าสู่ระบบเซลล์ผิวหรือรูขุมขนของเราได้ลึกขนาดนั้น ก็จะทำให้นะคะ เห็นผลน้อยลง นะคะ ก็มาในส่วนของอ่าผิวที่เป็นฝ้านะคะ ผิวที่เป็นฝ้าก็คืออันดับแรกเลยให้เลือกสกินแคร์ก่อน วิธีหลักวิธีเลือกก็คือหนึ่งต้องมีตัวที่เป็นตัว fix ก็คือตัวที่ซ่อมแซมปัญหาผิวสองก็คือต้องเป็นตัว เติมน้ำให้กับผิว สาม ต้องเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเกราะป้องกันผิวนะคะทำให้เกราะป้องกันผิวมีความแข็งแรงนะคะ และก็สี่กันแดดที่จะขาดไม่ได้เลย และที่สำคัญต้องเป็นกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเท่านั้นนะคะ คนเป็นฝ้าห้ามต่ำกว่านี้ต้องเป็นกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เพื่อที่นะคะเวลาไปโดนแดดแรงๆ ผิวคนเป็นฝ้าเขาจะมีความเซนซิทีฟต่อแสงแดดมากกว่าผิวที่เป็นประเภทอื่น ผิวเป็นสิว ผิวเป็นริ้วรอย จะไม่เท่าผิวที่เป็นฝ้า เพราะผิวเป็นฝ้าเนี่ยเม็ดสีเขาจะขยายใหญ่กว่าเพื่อนอยู่แล้ว แล้วเวลาไปเจอแดดแสงแดดแรงๆเนี่ยจะเข้มขึ้นกว่าเดิมนะคะ ให้ใช้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ กันแดดนะ แล้วก็นะคะ วิธีเลือกครีมบำรุงนะ ให้เลือกที่เป็นอ่าเซรั่มนะคะ ที่เป็นเนื้อ fix ก็คือสามารถที่จะมีอ่าสรรพคุณในการที่จะช่วยลดเม็ดสีนะคะ แล้วก็เติม น้ำในผิวก็คือให้ความชุ่มชื่น กับผิวอย่างประเภทของไฮยาลูรอนิกนะคะ หรือถ้าเป็น ทู in วัน ในขวดเดียวเลยก็ได้นะคะ ยิ่งดี แต่ว่า ถ้าแยกกันเนาะก็จะทำให้นะคะ ประสิทธิภาพอาจจะเข้มข้นกว่า อาจจะดีกว่านะคะ แล้วก็นะคะ สามก็คือ เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเกราะเสริมเกราะป้องกันผิวอย่างประเภทเซรามายนะคะ ต้องมีเพราะว่า ถ้าเราใช้เป็นตัว fix แล้วตัวเติมน้ำในผิว หลังจากที่เราใช้อ่า ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ผิวของเราเนี่ยมันอาจจะมีความแห้งกร้านได้นอกเนื่องจากว่าเกราะป้องกันผิวของเราเนี่ยบางทีมันไม่แข็งแรงนะคะ มันไม่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยออกจากผิวของเราได้ ไม่ให้ความชุ่มชื่นออกจากผิวของเราได้ เราต้องใช้เป็นเซรามายในการกันล็อกไว้เลย เพื่อที่จะทำให้นะคะ ผิวของเรามันมีความชุ่มชื่นตลอดเวลา เพราะคนเป็นฝ้าผิวแห้งเป็นพิเศษนะคะ ต้องใช้เป็นความชุ่มชื่นเข้าไปเติม แล้วก็ป้องกันทับทีหลังสำคัญนะคะ คนเป็นฝ้าพยายามหลีกเลี่ยงความร้อนหรืออาบน้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นล้างหน้านะคะ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เราสูญเสียน้ำในผิวแล้วเม็ดสีจะมีโอกาสที่จะเกิดเข้มขึ้น เนื่องจากว่าผิวไม่มีความชุ่มชื่น และวิตามินที่ลงไปในผิวก็จะลดประสิทธิภาพลงนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือถ้ารู้สึกว่าตัวเองผิวแห้ง ผิวเริ่มแห้ง ผิวเริ่มแบบ กรังแล้วให้รีบทามอยเจอไรเซอร์ทันที ให้รีบทามอยเจอไรเซอร์ ที่เป็นประเภทเซรามายนะคะ ทันทีหรืออ่ะ เอาน้ำลูบหน้าก่อน ให้มีความชุ่มชื่นก่อนแล้วค่อยทาตามทีหลังได้นะคะ เคสที่สองจะเป็นเคสที่เป็นสิวนะคะ ซึ่งอ่าบางคนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าคลินิก เข้าสปา เข้าแบบสถานให้บริการกดสิวหรือว่าดูแลผิวนะคะ ก็เอาวิธีนี้ของฟิลไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ เป็นวิธีที่นะคะทำได้ เห็นผลแล้วก็ปัญหาผิวหน้าลดลงได้จริงนะคะ อันดับแรกก็คือนะคะ คนเป็นสิวต้องกดสิวออกนะ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะแกะอยากจะเกาหัวสิวมันเริ่มแห้ง มันห้ามกันไม่ได้นะคะ มันต้องกดออก เพราะว่าถ้าไม่กดออกมันก็จะรู้สึกระคายเคืองที่ผิว ให้ใช้ไม้กดสิวไปซื้อไม้กดสิวนะคะ ที่กดสิวนะ กดสิวออก แต่เทคนิคการกดสิวไม่ใช่กดไปเลย ไม่ใช่จิ้มบีบ เน้นเข้าไปแรงๆ วิธีนี้ไม่มีใครมาบอกตรงนี้นะ แต่ว่าฟิลเนี่ยจะให้ทริคไปทำที่บ้านเพื่อที่จะทำให้ผิวหน้าดีขึ้นนะคะ ก็นะคะ กดสิวหัวสิวที่กดได้นะคะ ก็คือหัวสิวดำและหัวสิวขาวที่แห้งแล้วที่ไม่มีการอักเสบ หัวสิวแดงและหัวสิวที่ไม่มีหัว เราจะรู้อยู่แล้วเนาะ เราเป็นเจ้าของผิวหน้า หัวสิวที่ไม่สามารถกดได้คือหัวสิวอักเสบ หัวแดง หัวหนอง หัวที่ติดเชื้ออยู่ข้างในอยู่ แล้วก็หัวที่ไม่มีหัวห้ามกดนะคะ กดได้ก็คือหัวสิวที่เป็นหัวที่แห้ง